นะครับพระคัมภีร์มาถึงพี่น้องในค่ำคืนวันนี้อยู่ใน สดุดีนะครับสดุดีบทที่37ในข้อที่23 24 25 26นะครับ ผมจะอ่านให้พี่น้องฟังเนาะ พระเยโฮวาทรงนำย่างเท้าของคนดี และพระองค์ทรงพอพระทัยในทางของเขาแม้เขาล้มเขาจะไม่ถูกเหวี่ยงลงเหยียดยาวเพราะว่าพระหัตถ์พระเยโฮวาพยุงเขาไว้ ข้าพเจ้าเคยหนุ่มและเดี๋ยวนี้แก่แล้วแต่ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นคนชอบธรรมถูกทอดทิ้งหรือเชื้อสายของเขาขอทาน เขาแสดงความเมตตาและให้ยืมเสมอ และเชื้อสายของเขาก็ได้รับพระพร อาเมนนะครับก็เป็นสดุดีของกษัตริย์ดาวิดในบทที่37นะครับก็พูดถึง การสรรเสริญแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าเราได้ศึกษาพระธรรมสดุดีกันอยู่ในห้องเรียนเนาะเมื่อ ทุกๆคืนวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับในรายกลุ่มของคริสตจักรพี่น้องก็กำลังตื่นเต้นกำลังสนุกสนานเลยนะครับแล้วก็เป็นพระพรมากๆเพราะว่าพระธรรมสดุดีอ่านเมื่อไหร่ก็เป็นพระพรเมื่อนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ใดๆต่างๆนะครับก็เป็นพระพรมากๆที่เราเห็นในพระคัมภีร์ตอนนี้เราก็ถึงประมาณบทที่37 38นะครับมีอีกเยอะเลยทั้ง150บทนี่น่าจะข้ามปีเพราะฉะนั้นพี่น้องสามารถที่จะเข้าไปติดตามได้นะครับในรายกลุ่มของคริสตจักรทุกๆคืนวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะครับเราไปรับพระพรแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็เรียนรู้พระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับเราจะเห็นที่ผ่านมาเราจะเห็นเป็นส่วนใหญ่นะครับในพระคัมภีร์สดุดีเนี่ยผู้เขียนก็จะระบายถึงอะไรระบายถึงความทุกข์ยากนะครับทุกข์ยากลำบากการร้องทูลต่อพระเจ้านะครับจากความทุกข์ยากจากการข่มเหงของศัตรูหรือว่าการร้องทุกข์แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าแล้วก็จะมีการสรรเสริญการทรงช่วยทรงตอบของพระเจ้าที่อวยพรมายังผู้เขียนเพราะฉะนั้นครบทุกรสชาติ ทุกอารมณ์นะครับสำหรับพระธรรมสดุดีแล้วก็เป็นพระพรกับพวกเราอย่างมากๆนะครับและปัจจัยสำคัญหลักๆนะครับที่เราพบ คำที่เราพบบ่อยๆในพระธรรมสดุดีเนี่ยส่วนมากจะพูดถึงกลุ่มบุคคลนะครับที่เราเรียนศึกษาผ่านมาตั้งแต่บทที่1ถึงบทที่ประมาณ37เนี่ยกลุ่มบุคคลสองกลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งก็คือศัตรูของกษัตริย์ดาวิดแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มของผู้เขียนนะครับคือตัวของกษัตริย์ดาวิดเองหรือคนของพระเจ้านะครับเขาบอกว่า2กลุ่มสำคัญสำคัญเนี่ยเขาจะใช้แทนตัวเองว่าอย่างนี้ว่ากลุ่มหนึ่งก็พูดถึงเป็นคนชอบธรรมแล้วก็เป็นคนอธรรมนะครับในพระคัมภีร์ก็จะเขียนแบบนี้นะครับ อย่างที่อ่านไปในบทที่37ข้อที่23พระเจ้าทรงนำย่างเท้าของคนดีนะครับในบางเวอร์ชันจะใช้คำว่าคนชอบธรรมนะครับแล้วก็พระองค์ทรงพอพระทัยในทางของเขาก็จะพูดถึงคนชอบธรรมกับคนอธรรมนะครับเป็นที่พบกันบ่อยๆส่วน ในพระคัมภีร์เวอร์ชัน NIV นะครับเวอร์ชันเขาเรียกว่าอมตะธรรมร่วมสมัยเนี่ยเป็นฉบับค้นคว้าเนี่ยเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าความหมายของคำว่าคนชอบธรรมกับคนอธรรมนะครับมีความหมายง่ายๆที่แบบเข้าใจได้ง่ายๆคือบางทีเราก็คิดว่าเฮ้ยตกลงเราชอบธรรมแล้วคนอธรรมคือใคร เป็นคนประเภทไหนอะไรเงี้ยแต่ แบบฉบับขยายความนะครับอมตะธรรมของ NIV เขาบอกง่ายๆก็คือว่าคนชอบธรรมก็คือคนเกรงกลัวพระเจ้า คนอธรรมก็คือไม่ใช่คนไม่ดีนะแต่เป็นคนที่ไม่เกรงกลัวพระเจ้านะครับอาจจะเป็นคนดีก็ได้ แต่ความแปลตามภาษาเดิมเขาแค่ บอกว่าเป็นคนที่เกรงกลัวพระเจ้ากับคนที่ไม่ได้เกรงกลัวพระเจ้าแค่นั้นเองนะครับสองกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นคำแปลก็คือง่ายๆตรงนี้นะครับเกรงกลัวพระเจ้ากับไม่เกรงกลัวพระเจ้าเราจะไม่พูดถึงคนที่ไม่เกรงกลัวพระเจ้านะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าบางทีว่า ในพระคำสดุดีเนี่ยพูด ในกลุ่มเขาเรียกว่าเป็น ชนชาติอิสราเอลมีการกบฏมีการลบราฆ่าฟันกันภายในแล้วก็ภายนอกที่ศัตรูโจมตีเพราะฉะนั้น คนที่ไม่เกรงกลัวพระเจ้าเนี่ยอาจจะเป็นคนในชนชาติอิสราเอลที่เขาไม่เชื่อในพระเจ้าและเขาไม่เกรงกลัวในพระเจ้าและเขา ก็ทำการรบ กับกลุ่มของกษัตริย์ดาวิดนะครับที่เป็นคนที่ใช้แทนตัวเองว่าเป็นคนที่ชอบธรรมและเป็นคนที่เกรงกลัวพระเจ้าเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้เราจะพูดถึงคนที่เกรงกลัวพระเจ้าก็คือคนชอบธรรมหรือว่า ใช้หัวข้อแบบนี้บอกว่าเป็นคนดีของพระเจ้าแล้วกันเพราะว่าในพระคัมภีร์บทที่37ข้อ23ขึ้นต้นว่าพระเยโฮวาทรงนำย่างเท้าของคนดีนะครับและพระองค์ทรงพอพระทัยในทางของเขาแม้ว่าเขาจะล้มเขาจะไม่ถูกเหวี่ยงออกนะครับเพราะว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าพยุงเขาไว้นะครับเพราะฉะนั้น ผู้เขียนก็คือกษัตริย์ดาวิดบอกอย่างนั้นนะครับแล้วเป็นช่วงปลายเขาบอกว่าข้าพเจ้าเคยหนุ่มแต่เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าแก่แล้วข้าพเจ้าก็ยังไม่เคยเห็นคน ชอบธรรมก็คือคนเกรงกลัวพระเจ้าเนี่ยถูกทอดทิ้งนะเพราะฉะนั้นเราจะพูดถึงสิ่งนี้นะครับคนที่เกรงกลัวพระเจ้าคนที่ชอบธรรมนะครับไม่ได้เจาะจงนะครับว่าเป็นใครคนใดคนหนึ่งหรือว่าเป็นอยู่ในฐานะอะไรก็แล้วแต่แต่ เราเชื่อว่าทุกๆคนที่มาเชื่อในพระเจ้าแล้วก็เข้ามานมัสการพระเจ้ามาเดินใช้ชีวิตกับพระเจ้าเนี่ยเป็นคนที่ชอบธรรมอาเมนไหมเราเป็นคนที่ชอบธรรมเราเป็นคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรา เกรงกลัวพระเจ้า เราเกรงกลัวพระเจ้าว่าถ้าเกิดเราไม่มา หาพระเจ้าไม่รับใช้พระเจ้าเนี่ยเราชีวิตเราอาจจะลำบากหรือว่าเราอาจจะตกนรกบึงไฟก็ได้ถ้าเราไม่เชื่อในพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นเราทุกๆคนที่มาเดินกับพระเจ้ามารู้จักพระเจ้าเราเป็นคนชอบธรรมนะครับพระเจ้าก็เรียกเราว่าเป็นคนชอบธรรมเพราะว่าเราเกรงกลัวการพิพากษาเกรงกลัวการ แล้วก็เราก็เกรงกลัวพระเจ้าที่พระเจ้าจะไม่ประทานบำเหน็จประทานพระพรให้กับเรานะครับเพราะฉะนั้น อย่างแรกอย่างที่หนึ่งก็คืออย่างนี้บอกว่า คนชอบธรรมหรือว่าคนดีเนี่ย ต้องมีพระเจ้ามีพระเจ้านะครับมีพระเจ้าเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จะเรียกตัวเองว่าชอบธรรมหรือว่าเป็นคนดีได้อย่างแรกที่เราต้องมีพระเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นคนในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับเราไม่พูดถึงศาสนาแต่เราพูดถึงทุกคนในโลกนี้นะครับคนที่ชอบธรรมอย่างเดียวที่จะได้ก็คือว่าต้องมีพระเจ้านะครับในปัญญาจารย์บทที่7ข้อที่20บอกว่า แน่ทีเดียวไม่มีคนชอบธรรมสักคนเดียวบนแผ่นดิน โลกนะครับ ปัญญาจารย์บอกว่าแน่ทีเดียวนะครับใช้คำว่าแน่ทีเดียวไม่มีคนชอบธรรมสักคนเดียวบนแผ่นดินโลก แต่ที่ทำแต่ความดีนะครับที่ทำแต่ความดีและไม่เคยทำบาปเลยเพราะฉะนั้น บนโลกใบนี้ ไม่มีใครที่ชอบธรรม ไม่มีใครดีเลยสักคนเดียวบนแผ่นดินโลกไม่มีใครที่ทำแต่ความดีเลยนะครับ ทุกคนล้วนแต่เป็นมีบาปทั้งนั้น ในพระธรรมโรมก็บอกว่าทุกๆคนก็ล้วนจะเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าเพราะว่าทุกคนล้วนแต่เคยทำบาปเพราะฉะนั้น เมื่อเรามารู้จักกับพระเจ้า ความชอบธรรมของเรามาจากไหนมาจากการรู้จักพระเจ้านะครับพระเจ้าพระเยซูชำระสิ่งที่เราเคยทำบาปนะครับเราไม่ ได้ดีบริสุทธิ์นะครับพระคัมภีร์ก็บอกอย่างชัดเจนบอกแน่ทีเดียวบอกไม่มีคนชอบธรรมสักคนบนแผ่นดินโลกที่ทำแต่ความดีในที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยทำแต่ความดีเรา ก็ทำไม่ดีซะเยอะนะครับเราทำไม่ดีซะเยอะทำดีน้อยนะครับทำดีน้อยแต่สุดท้าย เราเป็นคนชอบธรรมได้เพราะอะไรเพราะว่าเรามีพระเจ้าใช่ไหม เพราะฉะนั้น เราต้องคิดตรงนี้ว่าการทำดีนะครับการทำดีหรือการชอบธรรมเนี่ย เรามันมาจากตัวเราไม่ได้เราไม่สามารถทำดีด้วยตัวเราเองได้นะครับถ้าเราทำดีด้วยตัวเองเนี่ยเราอาจจะแบบไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่นะครับเหมือนเราอยากทำดีเราอยาก ช่วยเหลือคนหรือว่าเราอยากจะให้ของคนอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ลึกๆในใจเนี่ยเราก็อยากคิดว่า เขาจะขอบคุณเราไหมเขาจะดีใจไหมคืออันเนี้ยคือธรรมชาติของเราที่ไม่สามารถที่จะทำดีด้วยตัวเองได้พอเวลาเราทำดีมันจะรู้สึกเคอะเขินนะครับเคอะเขินบางทีเราจะไปช่วยคนที่เขาคนแก่เดินข้ามถนนก็ดีหรือว่าเราจะไป จูงมือคนตาบอดหรือว่าจะไปช่วยคนขอทานหรือว่าคนทุกข์ยากเอาของไปแจกบางทีมันมีความรู้สึกเคอะเขินเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเราเอาไปของไปแจกเพื่ออะไรเพื่อเราอยากจะได้สิ่งตอบแทนอยากจะให้เขามาโบสถ์อยากจะให้เขาขอบคุณใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเพราะว่าเราทำจากตัวเราเองนะครับเราทำจากตัวเราเองเราก็จะไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเพราะว่าธรรมชาติของเราก็คือคนบาปนะครับธรรมชาติของเราก็คือคนบาปบางทีในใจเราช่วยเหลือเวลาเขา ไม่ตอบแทนเราหรือว่าเขาไม่ขอบคุณเราเราจะรู้สึกว่า ทำไมฉันทำดีกับคนนั้นและคนนั้นเขาไม่ดีกับฉันนะครับอันนี้คือความการทำดีที่ไม่เป็นธรรมชาติ <laughs> ใช่ไหมเพราะเรายังหวังผลแม้แต่การให้พระเจ้านะครับแม้แต่การให้พระเจ้าการถวายกับพระเจ้าหรือว่าการรับใช้พระเจ้าบางทีเรายังหวังผลนะเพราะว่าเราไม่สามารถทำด้วยตัวเราเองได้เราหวังผลตอบแทนจากพระเจ้าเอ้ยฉันทำอย่างนี้พระเจ้าต้องอวยพรฉันนะครับเพราะฉะนั้น มันไม่เป็นธรรมชาติทำดีด้วยตัวเองเขาบอกว่าการทำดีที่แนบเนียนที่สุดก็คือการทำดีเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเกรงกลัวพระเจ้านะครับไม่ได้อยากได้อะไรตอบแทนแต่เกรงกลัวพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่นะครับเราทำเนี่ยเพราะว่าเราเกรงกลัวพระเจ้าเราไม่ได้ว่าอยากจะได้อะไรตอบแทนจากพระเจ้าหรือจากมนุษย์แต่เพราะว่าโอ้โหพระเจ้ายิ่งใหญ่ขนาดนี้เราต้องคุกเข่าคลานเข้ามาหาพระเจ้าเราต้องสัตย์ซื่อกับพระเจ้าพระเจ้าไม่อวยพรก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอะไรเพราะเรามีความเกรงกลัวนะครับอันนั้นจะเป็นธรรมชาติเวลาเราช่วยเหลือคนเวลาเราพูดดีๆหรือว่าทำดีๆปุ๊บเราจะไม่รู้สึกเคอะเขินเพราะว่าเราทำเพราะว่าอะไร พระเจ้ามองเราอยู่นะพระเจ้ามองเราอยู่เราก็ต้องทำดีทำดีใครเห็นไม่เห็นไม่เป็นไรเราทำนะครับเราได้ไม่ได้ตอบแทนเราทำดีแล้วยังจนอยู่เราก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเกรงกลัวพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้ามองเราอยู่นะครับเหมือนกับคนที่รักษากฎหมายนะครับประเทศที่เขาเข้มงวดเรื่องกฎหมายเนี่ยแค่ขับรถผิดกฎจราจรโดนปรับ 100,000 บาท อย่างเงี้ยทุกๆคนเกรงกลัวหมดเลย <laughs> ไม่มีใครขับกฎผิดกฎจราจรทิ้งขยะชิ้นหนึ่งปุ๊บปรับ 100,000 บาทเมืองไทยไม่เป็นไรทิ้งได้นะครับไม่มีใครเกรงกลัวกฎหมายอะไรเลยนะครับสามารถทำดีก็ได้ทำไม่ดีก็ได้แต่ถ้ามีกฎระเบียบหรือว่าเป็นกฎเกณฑ์ที่กฎหมายแรงๆประเทศนั้นเขาก็จะมีแต่คนทำดีเพราะว่าเขาเกรงกลัวกฎหมายคนของพระเจ้าก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราอยากเป็นคนดีอยากเป็นคนชอบธรรมให้เราทำดี จากการเกรงกลัวพระเจ้านะครับไม่ใช่ทำดีเพราะว่าอยากได้ดีอยากทำดีอยากให้พระเจ้าอวยพรจริงๆแล้ว ลึกๆคนจะคิดอย่างนั้นแต่มันการทำดีของเรามันจะไม่ค่อยเป็นธรรมชาติหรือว่าเป็นความบริสุทธิ์ใจแล้วบางครั้งนี่มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกผิดหวังเมื่อเราทำดีออกไปแล้วเราไม่ได้รับผลตอบแทนที่เราอยากได้นะครับเพราะฉะนั้นคนชอบธรรมต้องทำดีด้วยความเกรงกลัวพระเจ้านะครับอย่างแรกแล้วก็ ทุกๆย่างก้าวทุกๆการเดินกับพระเจ้าเนี่ยมันจะต้องทำไงมันต้องทำดีตลอดเวลาไม่ใช่ทำดีเฉพาะ มาวันอาทิตย์แล้วก็ทำดีแล้วก็วันธรรมดาไม่ทำเพราะว่าอะไรความเกรงกลัวพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้ามองเรา24ชั่วโมงพระเจ้าดูเราอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมจะหลับจะนอนจะตื่นจะเข้าห้องน้ำจะอะไรก็แล้วแต่มันจะความดีหรือว่าความชอบธรรมของเรามันจะติดตัวของเราตลอดเวลา24ชั่วโมงนะครับแม้แต่ในความผิดพลาดล้มเหลวแม้แต่ความสิ่งที่เราทำผิดไปหรือว่าพลาดไปในการตัดสินใจของเรามันก็จะไม่รู้สึกผิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเป็นคนชอบธรรมคนชอบธรรมจะไม่รู้สึกฟ้องผิดตัวเองเพราะว่าเราทำเพราะว่าเราเกรงกลัวพระเจ้าแต่มันอาจจะผิดพลาดได้ไหมผิดพลาดได้จากสถานการณ์รอบๆตัวเราที่มันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้แหละความชอบธรรมที่แท้จริงก็มาจากการเกรงกลัวพระเจ้าอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองก็คือว่า ความชอบธรรมหรือคนที่ดีนะครับหรือคนชอบธรรมเนี่ยจะมีระยะเวลาพระคัมภีร์บอกว่าอะไรบอกว่าข้าพเจ้าเคยหนุ่มนะครับแต่เดี๋ยวนี้แก่แล้วนะครับกษัตริย์ดาวิดบอกว่าข้าพเจ้าเคยหนุ่มแต่เดี๋ยวนี้แก่แล้วแต่ข้าพเจ้าก็ยังไม่เคยเห็นคนชอบธรรมถูกทอดทิ้งนั่นแสดงว่า ระยะเวลาของการดำเนินชีวิตแห่งความชอบธรรมเนี่ยมีระยะเวลานะครับความแก่ความหนุ่มหรือว่าระยะเวลาในการเดินกับพระเจ้าในความชอบธรรมไม่สามารถที่จะทำอะไรคนชอบธรรมได้นะครับระยะเวลาไม่สามารถที่จะทำอะไรคนชอบธรรมได้พระคัมภีร์2โครินธ์บทที่6นะครับข้อที่2บอกว่าเพราะว่าพระองค์ตรัสว่า ในเวลาโปรดปรานเราได้ฟังเจ้าในเวลาแห่งความรอดเราได้ช่วยเจ้านี่แน่บัดนี้เป็นเวลาแห่งความโปรดปรานนี่แน่บัดนี้เป็นเวลาแห่งความรอดเพราะฉะนั้นวันและเวลาของเราเป็นของใคร ของพระเจ้านะครับความชอบธรรมไม่มีกำหนดระยะเวลาว่าเราจะทำเวลา ช่วงนี้นะครับช่วงรับใช้พระเจ้าช่วงนี้เราจะทำดีนะครับแต่หลังจากนั้นเราจะทำตามใจของเราบางทีเราก็คิดวางแผนตามความคิดของเรานะครับเพราะฉะนั้นการชอบธรรมของเรามันก็จะมาเป็นพักๆช่วงปีนี้เรารับใช้พระเจ้าทุ่มเทปีหน้าเราพักผ่อนเราไม่ได้ทุ่มเทอะไรนะครับแต่เมื่อ เรามีความชอบธรรมในตัวเราเนี่ยเรื่องระยะเวลาจะไม่สำคัญไม่ว่าเราจะเพิ่งเชื่อในพระเจ้านะครับยิ่งเชื่อพระเจ้าใหม่ๆหรือระยะเวลาเชื่อพระเจ้าสั้นๆเนี่ยโอกาสทำผิดพลาดก็น้อยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเราเกรงกลัวพระเจ้าพอเราเชื่อในพระเจ้าเราเกรงกลัวพระเจ้าใช่ไหมเรา ก็สามารถดำเนินชีวิตแบบติดสนิทกับพระเจ้าแล้วความผิดพลาดของเรามันก็จะเกิดขึ้นน้อยแต่เมื่อเรารับใช้พระเจ้าไปนานๆไปบางที สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น ลาภยศสรรเสริญ ตำแหน่งตัณหากิเลสอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็จะเป็นยังไงมันก็จะค่อยๆเข้ามาในชีวิตของเรานะครับเพราะฉะนั้นกษัตริย์ดาวิดบอกว่าข้าพเจ้าเคยหนุ่มแต่บัดนี้แก่แล้วแต่ตลอดชีวิตของเขาเนี่ยไม่รู้กี่ปีแหละนะครับเขายังไม่เคยเห็นคนชอบธรรมที่ถูกทอดทิ้งนะครับถูกทอดทิ้งยากจนหรือว่าขอทานเพราะฉะนั้นให้เรายืนหยัดในความชอบธรรมในความดีของเราไปนะครับบางครั้งมนุษย์อาจจะยังไม่ได้รับผลตอบแทนจากมนุษย์หรือว่ามนุษย์อาจจะยังมองไม่เห็นแต่พระเจ้ามองเราตลอดเวลาและพระเจ้าก็บอกว่าไม่มีทางที่คนชอบธรรมจะต่ำลงนะครับมีแต่จะสูงขึ้นนะครับแต่ระยะเวลาเป็นของใครเป็นของพระเจ้านะครับนั้นคนดีคนชอบธรรมมีระยะเวลาของเขานะครับ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่อยู่เหนือกาลเวลาเราไม่รู้หรอกว่า พรุ่งนี้พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาหรือเปล่าหรือมะรืนนี้จะมาหรือเปล่าแต่เรารู้อยู่อย่างหนึ่งว่าพระเจ้าอยู่เหนือกาลเวลา พระเจ้าอาจจะไม่ได้อวยพรเราในช่วงเวลา10ปีแรกที่เรารับใช้แต่10ปีหลังที่เรารับใช้ต่อมาจาก10ปีปุ๊บพระเจ้าอาจจะเทพระพรหลั่งไหลมานะครับพระเจ้าอาจจะไม่ได้อวยพรเราในช่วงชีวิตในการรับใช้ของเราช่วงเวลานี้แต่หลังจากเราจากโลกนี้ไปแล้วลูกหลานเหลนโหลนเราอาจจะแบบได้รับพระพรแบบเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าเหนือกาลเวลาให้เรารักษาความชอบธรรมของเราไว้ทุกนาทีทุกเวลานะครับก็คือเราเกรงกลัวพระเจ้าแล้วก็ดำเนินความชอบธรรมของเราไปในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่24ข้อ36บอกว่า ไม่มีใครรู้เรื่องวันหรือเวลาแม้แต่ บรรดาทูตสวรรค์แห่งฟ้าสวรรค์หรือแม้แต่พระบุตรนะครับไม่รู้เรื่องเวลาของพระเจ้ามีแต่พระบิดาองค์เดียวนะครับมัทธิวบทที่24ข้อ36เพราะฉะนั้น พระบิดาพระเจ้าพระบิดาเป็นผู้ควบคุมวันเวลาที่ในการเสด็จกลับมาหรือว่าในการพิพากษาโลกเราดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรมด้วยการเป็นคนดีในทุกวันทุกเวลาที่เรามีชีวิตอยู่เพราะไม่แน่เหมือนกันว่าพรุ่งนี้เราอาจจะหมดเวลาในโลกนี้แล้วก็ได้นะครับเขาบอกว่า ช่วงเวลามันสั้นช่วงเวลาชีวิตของเราแต่ละคนแต่ละคนเดี๋ยวเราก็ต้องจากกันนะครับไม่จากดีก็จากไม่จากเป็นก็จากตายเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลามันสั้นช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันให้เราเป็นยังไงให้เรารักษาความดีรักษาความชอบธรรมทำดีต่อกันไว้นะครับทำดีต่อกันไว้พูดดีต่อกันไว้คิดดีต่อกันไว้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเป็นของพระเจ้าสุดท้ายอย่างที่3ก็คือว่า คนดีหรือคนชอบธรรมเนี่ยจะมีใจกว้างขวางนะครับจะมีใจที่กว้างขวาง ใน สดุดีบทที่37บอกอย่างนี้ สายตา เขาแสดงความเมตตาและให้ยืมเสมอเชื้อสายของเขาก็ได้รับพระพรนะครับในข้อที่26นะครับข้อ26บอกว่า เขาแสดงความเมตตาและให้ยืมเสมอเชื้อสายของเขาก็ได้รับพระพรนะครับคนชอบธรรมหรือคนใจคนดีเนี่ยจะต้องมีใจที่กว้างขวางนะครับไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแต่ประโยชน์ฝ่ายเดียวนะครับในโรมบทที่12ข้อที่7ข้อที่8นะครับบอกว่าถ้ามีของประทานในการปฏิบัติก็จงปฏิบัติถ้าเป็นผู้สั่งสอนก็จงสั่งสอนถ้าเป็นผู้เตือนสติก็จงเตือนสติผู้ที่ให้ก็จงให้ด้วยใจกว้างขวางผู้ที่ครอบครองก็จงครอบครองด้วยการเอาใจใส่ผู้ที่แสดงความเมตตาก็จงแสดงด้วยใจที่ยินดีนะครับเมื่อเราให้ด้วยใจกว้างขวางเตือนสติด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับแล้วก็ครอบครองด้วยการเอาใจใส่นะครับ แล้วก็แสดงความเมตตาด้วยใจยินดีเราก็เปรียบเหมือนกับเป็นยังไงเป็นคนที่ชอบธรรมเป็นคนที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเป็นคนที่ดีในสายพระเนตรของพระเจ้าเพราะฉะนั้นความชอบธรรมแล้วก็ความดีของคนของพระเจ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องมีใจกว้างขวางนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองก็ดีหรือว่าความรู้สึกบางทีคำพูดหรือว่าความรู้สึกมันถือว่าเป็นการให้ด้วยใจกว้างขวางนะให้รอยยิ้มนะครับบางทีไม่มีอะไรให้หรอก ให้รอยยิ้มเราก็ดีใจแล้วใช่ไหมเราไปหาใครแล้วเรามีใครยิ้มให้เราเนี่ยหรือว่าเราเดินไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วไปไม่มีคนรู้จักเราไปตลาดอย่างเงี้ยแล้วแม่ค้ายิ้มให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเรารู้สึกมีความสุขเรารู้สึกดีเราเองก็เช่นเดียวกันเราเป็นคนของพระเจ้าเป็นคนดีเป็นคนชอบธรรมไม่มีคนดีที่ไหนแบบหน้างอหรือว่าหน้าบึ้ง ว่าตลอดนะครับเพราะฉะนั้น <laughs> เราใช่ไหมเพราะว่าอะไรเขาก็อุ๊ยคนนี้ไม่กล้าคุยด้วยทำไมคนนี้หน้าดุจังนะผมก็กลัวว่าผมเองจะเป็นคนหน้าดุเพราะหลายๆคนบอกว่าอาจารย์นี้หน้าดุจังนะครับจริงๆแล้วเราไม่มีอะไรเราใจดีนะครับเราเป็นคนใจดีเรามีรอยยิ้มเราให้ก็ให้ด้วยใจกว้างขวางไม่เคยคิดที่จะได้รับคำตอบแทนหรือการตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนะครับเวลาเราเตือนสติเราก็เตือนสติด้วยใจบริสุทธิ์นะครับแล้วก็ เวลาเราครอบครองปกครองดูแลเอาใจใส่เวลาเรา พี่น้องไม่ทราบหรือว่า ศิษยาภิบาลเนี่ยถ้าปราศจากความรักเนี่ยเป็นศิษยาภิบาลไม่ได้ทุกครั้งที่ผมตื่นเช้าอธิษฐานผมอธิษฐานด้วยความรักไปยังสมาชิกพี่น้องแต่ละคนเจ็บป่วยบางทีอาจจะไม่ได้ไปเยี่ยมไม่ถึงนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่เตือนสติตัวเองเสมอว่าให้เราถ้าพระเจ้าเลือกเราพระเจ้าใช้เราให้เป็นคนชอบธรรมเราขาดความรักไม่ได้นะครับที่มีต่อพี่น้องไม่ว่าจะยังไงก็แล้วบางคนอาจจะรับบางคนอาจจะไม่รับก็ไม่เป็นไรแต่ด้วยสิ่งที่พระเจ้ามอบให้เราเป็นผู้ที่ครอบครองดูแลนะครับก็เอาใจใส่ด้วยความสมัครใจด้วยความรักด้วยความเมตตาจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเมื่อรวมกันปุ๊บเราจะเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าได้นะครับให้เราอย่าเลือกที่รักมักที่ชังอย่า คนนี้ฉันชอบคนนั้นฉันไม่ชอบนะครับในความชอบธรรมของพระเจ้าพระเจ้าไม่มีขีดจำกัดไม่มีขอบเขตรักได้ทุกคนแม้คนนั้นเขาจะไม่น่ารักแม้คนนั้นเขาจะนิสัยไม่ดีเราก็รักได้นะครับเราสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเป็นคนดีของพระเจ้าเราเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นฝาก3อย่างนะครับคนดีของพระเจ้าหนึ่งก็คือคนดีต้องมีพระเจ้าอยู่ในใจด้วยความเกรงกลัวพระเจ้าทำดีด้วยความเกรงกลัวพระเจ้าไม่ใช่ทำดีเพราะว่าอยากจะทำดีอยากจะได้รับผลตอบแทนจากการทำดีของเรานะครับมันจะไม่ได้ประโยชน์อะไรแต่ถ้าเราทำดีด้วยความเกรงกลัวพระเจ้าเราจะทำดีด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วก็เป็นธรรมชาติอย่างที่สองก็คือว่า ให้เรา รู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งกาลเวลานะครับให้เรารอระยะเวลาอย่าไปท้อใจอย่าไปหมดหวังกับการทำดีกับการเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าเพราะว่าเมื่อถึงเวลาที่พระเจ้าจะอวยพรมาถึงเราแล้วเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าพระเจ้าจะมีเวลาของพระองค์เมื่อไหร่มาถึงพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นคนดีจะมีระยะเวลากับพระเจ้านะครับเข้าใจเรื่องระยะเวลากับพระเจ้าแล้วก็สุดท้ายคือว่าคนดีจะมีใจกว้างขวางในการที่เราจะแจกจ่าย เฉพาะทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เรามีนะครับความรู้สึกรอยยิ้มคำพูดนะครับเงินทองการช่วยเหลืออะไรที่ทำได้นะครับนั่นคือคนชอบธรรมของพระเจ้าแล้วก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันจะอยู่ในใจของคริสเตียนเราทุกๆคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นลูกของพระเจ้าแล้วก็เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าได้นะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันพระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ สิ่งที่พระองค์ทรงมอบให้กับเราใน ความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระองค์ทรงประทานความรอดประทานให้เราเป็นคนชอบธรรมเป็นลูกของพระองค์เราไม่สามารถชอบธรรมได้ด้วยตัวเองหรือเราไม่สามารถทำดีได้ด้วยตัวเองพระบิดาเจ้าค่ะเราขอพึ่งพาพระองค์เพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์ทุกๆคนก็ล้วนแต่เป็นคนบาปขอพระเจ้าที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขสิ่งใดที่ไม่ดีไม่ถูกต้องในความคิดจิตวิญญาณของเราแม้แต่ลูกเองพระบิดาเจ้าค่ะก็ขอพระเจ้าทรงทำกิจภายในชีวิตของเราทุกๆคนเพื่อที่เราจะเป็นคนที่ดีพร้อมในสายพระเนตรของพระเจ้าและเป็นคนชอบธรรมพร้อมที่เราจะ รับใช้ปฏิบัติรับใช้พระองค์อย่างเกิดผลต่อไปเราฝากซึ่งกันและกันไว้ฝากพระคำของพระองค์นั้นให้เข้าไปในชีวิต จิตวิญญาณของพวกเราเพื่อที่จะเกิดผลเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวอธิษฐานขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อาเมนขอบคุณพระเจ้าครับ <laughs> รอที่จะขอบคุณพระเจ้าเลย